สวัสดีครับวันนี้พามาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่าตอนเช้านะครับ สำรวจแปลงตอนเช้านะครับ อันนี้ก็เริ่มยาวแล้ว มื้ออื่นวันเสาร์มื้อนี้วันศุกร์เนาะครับ อันนี้รอบที่ตัดไปรอบตอนนั้นนะครับ ที่ทายว่าไปสาบทีมอายงัวก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ มื้ออื่นผู้ที่เพิ่นจองไว้เพิ่นสิมาเอานะครับ แบ่งรอบนี้ก็ เซาแบ่งแล้วล่ะครับ เพราะว่าสิจงไว้งัวเจ้าของกิน เพราะว่าจังแบ่งไว้เพิ่นนี่ครับหญ้ามัน บ่ยาวปานใดปริมาณมันก็บ่บ่ได้หรอกครับ เสียพื้นที่ซื่อๆอันนี้เว้ากันฟังนะครับ แต่ว่าก็ เพิ่นได้จองไว้แล้วนะครับ ก็เลยต้องแบ่งให้เพิ่นนี่ครับ แบ่งแปลงนี่เนาะ แปลงไปนี่แหละครับผู้ละ ร้อยกิโล ก็พอได้อยู่ดอกครับ แต่ว่าหญ้ามันบ่ทันยาวพอสิได้ปริมาณนะครับ เบิดแปลงนี่ก็สิได้พอร้อยกิโลบ่บุนี่จังซี่นะ แต่กี้นี่เบิดแปลงนี่ได้สามร้อยกิโลเลยครับ ตอนนี้มันสิได้พอร้อยบ่ เอากันฟังนี่แปลงที่เขาตัดไปนะครับนี่เป็นไดครับ ยาวแซงหมู่ก้อนแล้วเด้อครับนี่ ตัดไปใส่ปุ๋ย เสียอย่างเดียวบ่ได้เอาขี้ งัวมาลงครับ นี่แปลงมันตัดไปให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะครับ ประมาณหกโมงกว่า นี่ครับ วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ ศุกร์ที่เท่าไหร่ล่ะ ศุกร์ที่สิบสองเถอะเออศุกร์ที่สิบสองมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มื้ออื่นวันเสาร์ เพิ่นนัดมาสามเจ้าครับ เจ้าละร้อยกิโลแบ่งกันไปครับ เพราะว่าเพิ่นจองไว้แล้ว ขีนเพิ่นบ่ได้นะครับ อาศัยกัน แปลงนี้แปลงที่เขาตัดออกไปก่อนนะครับ ที่ว่าตัดไปเฮ็ดทีมอาแต่ก่อนนะครับปูละครับยาวแล้วครับคันได้เอาขี้งัวมาลงแต่ที่แรกนี่โอ้งาม งามครับนี่แปลงนี้แปลงก่อนเลยนะครับ เอา พาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะครับ ถ่ายเบิ่งกันสักหน่อย มาเบิ่งแปลงนี้ครับ แปลงที่ว่า มีแต่หญ้าอื่นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ตัดเริ่มตัดจากแปลงนี้แล้วนะครับ ที่ตัดแปลงนี้ก็เพราะว่า แปลงที่หญ้าไว้หลายๆนะครับหญ้าที่ว่าผมถ่ายเบิ่งหญ้าปนนี่นะครับ หญ้ามันบ่ค่อยยาวเลยครับนี่นะครับนี่สั้นๆเหียนๆติดหนาวแล้วก็หญ้าอื่นก็ต้องตัดออกครับพอตัดออกแล้วก็ มันอยู่ไกลน้ำอยู่ก็เอาน้ำลงหว่านปุ๋ยเดี๋ยวก็ยาวครับ ที่บ่ได้ตัดฝั่งข้างพุ่นคือว่า เพิ่นจองไว้เอาไปปลูกกันนะครับ ก็เลยจงไว้ให้เพิ่น ให้เพิ่นตัดออกให้เบิดก็สิ พอดีแปลนพอดี นี่นะครับหญ้าอื่นนะครับ ตัดหน้าที่สามสี่เทียนี่นะครับเนี่ยยังมีหญ้าอื่นขึ้นมาแกมเลยนะครับเนี่ย สาเหตุที่มัน บ่ค่อยติดแพงโกลาหลายคือตอนที่ผมเอาน้ำเขา เอาน้ำเขาเฮ็ดนี่นะครับเขาเฮ็ดแปลงนี่คือผมเอาน้ำเขาแล้วก็เอารถไถ คูโบต้าใหญ่นี่แล่นปั่นเนาะครับแล่นปรับหน้าดิน มันเฮ็ดให้ดินแก่นครับบาดที่นี่ มันเฮ็ดให้ดินมันแก่น พอดินมันแก่นแล้วบาดที่นี่มัน ยำท่อนพันธุ์บ่ลงตมครับมันก็ค้างอยู่เทิงโคกหม่องลงก็ลงหม่องค้างก็ค้างมันก็เลยบ่ค่อยเกิดครับ ผมก็ได้เอามาสามเอาที่หลังแหน่นิดหน่อย บ่หลายมาได้บัดที่นี่ก็ รอตัดให้มันลามเองครับนี่จังจังส่วนนี้นะครับนี่ ส่วนนี้คือเป็น พื้นที่แปลงผมฮอดตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้ที่ผมวงไว้นี่ครับเดี๋ยวสิเบิ่งนี่นี่ฮอดตรงนี้นะครับ แปลงผม อันนี้คือในส่วนที่มันลามออกมานะครับเนี่ยแปลงแพงโกลา ที่มันลามออกมานะครับเนี่ย ลามออกมาฮอดพี่เลยครับเนี่ย เขียวๆนี่คือแพงโกลานะครับเนี่ย คือมันสามารถลามได้เนาะครับ แต่ผู้ใดปลูกอยู่ที่เจ้าของกับพยายามเบิ่งดีๆเนาะครับเออที่ข้างที่ผู้อื่นกับพยายามเบิ่งดีๆนะครับ มันลามไปของผู้อื่นอยู่นะครับ คือว่าขันมันมีต้นพันธุ์แล้วเนี่ยขันเขาตัดดูใส่ฝุ่นดูเพิ่มเอ่อให้น้ำให้ปุ๋ยดูเนี่ยมันสิแต่ค่อยขยายพื้นที่ของมันเองครับ แล้วหญ้าอย่างอื่นก็สู้บ่ได้ครับเนี่ยคือจังของผมเหรอครับนี่หมู่นี่ก็ หญ้าหมู่อื่นหน่อยลง แทบสิบ่มีแล้ว สู้บ่ได้ครับ ตะกี้มีแต่หญ้าหวายแหละครับปลูกหญ้าเนเปียก็สู้หญ้าหวายบ่ได้ นี่ครับแปลง ที่เฮา บ่ทันได้ตัดตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าว นับมาสิบสี่เดือนแล้วสี่เดือนกว่าแล้ว ได้ส่ำนี้แล้วครับนี่ ยาวเนี่ยให้เบิ่ง ฝอยๆตอนแรกตอนแรกมันสิเป็นจังซี่แหละครับตอนแรกก็มันสิเป็นแบบตั้งๆสั้นๆครับ มันสิบ่ทันได้เลื่อยครับตั้งๆสั้นๆ ต้องเฮาตัดออกก่อนครับตัดออกใส่ ปุ๋ยให้น้ำแล้วมันก็สิเป็นแบบ อ่าสิออกเต็มพื้นที่เนาะครับ ถือว่าแปลงนี้นี่ถือว่าเกิดดีเนาะครับเกิดดี เกิดดีเพราะว่ามันเป็นขี้ตมนะครับแปลงข้างๆนี่มันเป็นขี้ตมพี่ชายเราปลูกแบบเอาเหยียบเลยนะครับเกิดน้ำห้อยเลยใส่ท่อนพันธุ์บ่ค่อยหลายเนาะครับแปลงนี่ วางลงแล้วก็เหยียบวางลงแล้วก็เหยียบบ่แม่นยายแล้วก็เหยียบเนาะครับวางลงก็เหยียบตามห้อยตามห้อยที่ผม เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเกิดดีครับประหยัดท่อนพันธุ์พร้อมนี่ ฟังมองนี่เดี๋ยวพายางพามาเบิ่งเลยเนาะครับ โอ้นะยามเช้าก็หมอกหลายนะครับยานขี้หนูมัน มองนี่ก็ยาวแล้วนะครับก็ร่องรอยของงัวกัดนะครับเนี่ย งัวกัดยอดไปนะครับเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวตัดออกจากทางคุณก็สิได้ตัดทางพี่แล้วล่ะครับหม่องบ่ยาวก็มีคือกันนะครับ ข้างในนี่ครับ ยังแหว่งๆอยู่กับสี่เดือนแล้วครับตีไปเลยนี่สี่เดือน งัวเขาประจำครับ พอดีว่าสิมาเปิด น้ำบาดาลใส่สระเนาะครับ มันบกแล้วเพราะผม ข้างสระผมมันมี เอ่อต้นผักหวานอยู่ ก็เลยต้องได้เปิดใส่ไว้ครับ ก็เลยพอดีมาแล้วก็เลยได้ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ แปลงนี้ก็สี่เดือนแล้วครับนี่บ่ไปใส่มาใส่อยู่ครับนี่ นั่นมองหันก็ตายลงนะครับนี่มองกลางๆตายลงหญ้าอื่นก็ เกิดขึ้นเพราะว่าดินบ่ดีครับน่าสิมีความเข้มนี่ แปลงนี้สังเกตได้เลยครับนี่แปลงนี้ที่ตัดไปแรกๆเลยครับนับไปเลยนี่เดือนเดียวนี่ครับนี่แปลงนี้เดือนเดียวเลยครับนี่ ผมสูบน้ำว่านปุ๋ยใส่แซงงู สี่ห้าเดือนแล้วครับนี่ แห้งตัดดูแล้วก็บำรุงดูนี่ แห้งงามครับแห้งงามแห้งแตกกอดี คันสิมาปล่อยไว้สี่ห้าเดือนแล้วว่าตัดนี่สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็สิมีแต่ยาวลังแล้วก็แก่ซื่อๆครับเพราะว่ามันได้อายุมันแล้ว ผมก็เลยจำเป็นต้องได้ตัดออกครับที่ว่าเพิ่นมาขอซื้อ เพิ่นมาขอซื้อนี่เพิ่นจองไว้เลยครับบ่แม่นว่ามาขอซื้อ อันนี้เราสิได้เลยนะครับเพิ่นมาจองไว้ก็เลยต้องเอาออกเพราะว่าพอเอาออกแล้วเราก็สิได้สูบน้ำใส่ปุ๋ยต่อไปนะครับ บัดนี้ก็สิเดินไปตามระบบมันเพราะว่า หญ้าช่วงนั้นที่มันบ่ยาวก็คือเอ่อ ตอนนั้นที่ผมคิดว่าปั๊มผมห้าง แล้วก็มันมาติดหนาวครับชะงักหนาวอยู่ก็คือชะงักเลยครับ นี่ครับเบิ้ง ให้เบิ้งเดือนเดียวครับ หญ้าเดือนเดียว แซงงูซีหาเดือนไปเป็นคืบแล้วครับ เบิ้งบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ถ่ายให้เบิ้งนะครับ แปลงนี้ ส่วนเดี๋ยวยับเข้ามาข้างในนี่จักหน้อยกะ หญ้านี่เปียของเขานะครับที่ว่า สิโลออกว่าท่านในโลนะครับ มีลูกค้าก็ทักถามมาอยู่เนาะครับว่า มีพันธุ์หญ้าเนเปียขายบ่ ก็มีพ่อแบ่งเนาะครับนี่แหละครับมาเลือกตัดเอารถ ส่วนราคานั่น ก็สิ บ่เอาเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอกครับ ให้เรียกตัดเอาก็สิ ให้กันพ่อไปปลูกพ่อ ผมได้ค่า ไฟสูบน้ำใส่ เนี่ยเพราะว่าผมก็สิไถทิมอยู่แล้ว นี่นะครับ ตามที่ว่าคุยกันไว้เนาะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็บ่เห็นเพิ่นมาเนาะครับเพิ่นก็บ่ได้โทรมาอีกสงสัยเพิ่นได้จากทางเจ้าอื่นแล้ว เพราะว่าของผมนี่มันโอ้ เครื่องปีแล้วครับป้านี่เดี๋ยวผมเบิ่ง ถังน้ำผมก่อนครับเนี่ยครับ ผมจะมาเปิดน้ำบาดาลเนาะครับผมก็เลยต้องแต่ยางเข้ามาผ้าเลาะเข้ามา เบิดเนาะครับเบิ่งก่อน ข้างในเข้าไปบ่ได้ดอก เบิ่งอยู่ข้างนอกก็ได้เนาะ เป็นคลิปยามมื้อเช้านะครับ ที่ อันนี้เดี๋ยว เพิ่นตัดออกแล้วก็สิ วางท่อไม้เนาะครับเนี่ยคอกองเนาะ เพราะว่าท่อตอนนี้เปลี่ยนไปเอาลงไป สระน้ำทางพุ่นเนาะครับเอาไปลง ให้ ผักหวานทางพุ่นนี่นะครับแปลง อันนี้เปียงเขา ไม่ได้ตัดนะครับพี่ซ้ายกับขี่คานตัด ระหว่างเราขี่คานตัด บอกเอารถมาไถถิ่มรถก็เสียดายอยู่ครับเดี๋ยว เอามาสั่นก็อาจสิเอางัวเขามากินจากมือครับ เลยงัวเขามาแล้วครับเฝ้าเอาครับ แต่ว่าจักสิเป็นยังไงบุนี่ครับ มันเฮ็ดยากครับมันหลายขั้นตอนสำหรับหญ้าเนเปีย โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิป อย่างพาเบิ่งความคืบหน้าซื่อๆเนาะครับหลังจากบ่ได้ถ่ายแปลงหญ้าโดนเดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายเบิ่งเพิ่นมา ตัดหญ้าแล้วครับโอเคครับผมสวัสดีครับ